เราอยู่รูปเดียวใช่ไหมครับ เราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่เราโทรศัพท์ไปเปิดเผยกับพระที่อยู่อาวาสอื่นอย่างนี้ อันนี้เป็นการเปิดเผยใช่ไหม
ครับเปิดเผยอาบัติไม่มีระบุเรื่องระยะทางนะครับเรื่องการแสดงอาบัติเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ตุมหามูเลเปิดเผยอาบัติเนี่ยอยู่ห่างได้
ถ้าเราอยู่ด้วยกันสองรูปแต่เราโทรศัพท์ไปเปิดเผยกับพระที่อยู่วัดอื่นอย่างเงี้ยนะอันนี้จะเป็นการเปิดเผยเหมือนกันใช่ไหม
ได้ ได้ได้ครับเปิดเผยกับใครก็ได้ที่สภาคาภิกษุ
ครับ
การเปิดเผยอาบัติยิ่งสังฆาทิเสสนะคนจะต้องเปิดเผยกับสภาคาภิกษุนะครับภิกษุที่เป็นเพื่อนกันที่จะไม่ประจานเราอะนะครับ
ครับ
ฉะนั้นถึงเราอยู่ในวัดกับพระอีกรูปหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่สนิทกัน เราก็ไม่ไว้ใจกับท่านด้วยแล้วก็ไม่สนิทใจกันด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเปิดเผยกับพระรูปอื่นก็ได้ที่รู้จักสนิทกันอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ
จะสบายใจกว่านะ
ครับ
เพราะบางรูปคนก็อาจจะไปประจานเราต่อก็ได้ในคนที่เขาไม่ไม่รู้จักกับเรานะครับถ้าเราจะใส่ใจอย่างนี้ยังได้เลยนะครับถ้าเกิดกรณีเราไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยว่า ยังไม่มีภิกษุนะครับกรณีเราไปอยู่ที่ห่างไกลจากเพื่อนเพื่อนเราอะไม่มีพระที่รู้จักกับเราเลยแถวนั้น แล้วก็ใส่ใจว่าถ้าเกิด เรากลับไปวัดเราจะเปิดเผยยังได้เลยแต่เราต้องผูกใจไว้อย่างนี้นะครับว่าเราไม่ได้ที่จะปกปิดนะแต่ว่าถ้าจะสบายใจก็โทรบอกก็ดีครับเพราะว่าทุกวันนี้มีโทรศัพท์แล้วเนาะมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ไม่มีโทรศัพท์ก็เลยใช้วิธีการนี้นะครับ